ครับท่านประธานที่เคารพครับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบ แบ่งเขตพรรค ก้าวไกลครับ ก็วันนี้นะครับท่านประธานผมก็จะขอมาอภิปรายนะครับ เสนอแนะรัฐบาลนะครับเรื่องที่เหตุการณ์ที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่ม นะครับทั้งที่ระยองเองแล้วก็ ในของที่เป็นลูกคณะทูตเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับอย่างที่นายแพทย์วายโยนะครับเพื่อนสมาชิกของผมพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ เกริ่นไปแล้วนะครับว่าผม เองเนี่ยจะพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวก็เนื่องจากตัวผมเองเนี่ยเป็น ไกด์หรือเป็นมัคคุเทศก์มาก่อนนะครับแล้วก็ทราบดีนะครับและเคยอภิปรายไปหลายครั้งแล้วว่ากลุ่มคนเหล่านี้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆของผมที่เคยร่วมงานกันเนี่ย ตกทุกข์ได้ยากแสนสาหัสเหลือเกินนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบครับว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้หลัก ส่วนใหญ่จากการท่องเที่ยวนะครับปีละสี่ล้านล้านกว่าบาท ซึ่งปีนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่รายได้จากต่างชาติคือไม่มีใครเข้ามาเลยแล้วก็หวังว่า มันจะกลับมาโดยเร็วนะครับแต่ต้องยอมรับความจริงครับต้องใช้เวลาอีกสักพักนะครับก็หวังว่าจะไม่นาน เหมือนที่ท่านนายกเคยสัญญา นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าท่านนายกเห็นปัญหานี้เป็นยังไงก็ เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวท่องเที่ยวมันเงียบเหงาเกินไปหรือเปล่าก็เลยจัดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว เป็น military tour หรือทัวร์การทหาร จัดมาเลยครับผบทบ อเมริกาเข้ามาก่อนชุดแรกคนด่าไม่เป็นไรฉันกระตุ้นท่องเที่ยว สร้างความมั่นใจ จัดมาอีกครับบินอียิปต์เข้ามาอีก เสร็จเลยครับกลายเป็นข่าวโด่งดัง จนทำให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยก็เอื่อมระอา ก็ต้องบอกก่อนครับว่ามันเป็นสิ่งที่แย่จริงๆนะครับท่านประธานแย่มากๆเพราะว่า ก่อนหน้านี้เองผมได้มีโอกาสไป ภาคตะวันออกก็ไปทำงานด้วยนะครับแล้วก็ไปพักผ่อนด้วย คนเยอะครับคนกรุงเทพจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเริ่มกลับมามีความมั่นใจในการท่องเที่ยวและอย่างที่ผมเคยกล่าวไปว่าว่าการท่องเที่ยวไทยเนี่ยปีนี้เหล่าตัวเล็กตัวน้อย infrastructure ต่างๆโรงแรม ขนส่งคนขาย หมึกย่างข้างหาดขายส้มตำเนี่ยจะอยู่ได้ก็เพราะนักท่องเที่ยวคนไทย ก็เริ่มกลับมาก็ใจชื้นได้อยู่ นะครับ สัปดาห์ก่อนเนี่ยเพื่อนผมก็บ่นนะครับว่าไปเที่ยวหัวหินกลับมารถติดมากหัวหินมากรุงเทพหกชั่วโมงก็อาจจะเป็นการขับรถที่ยาวนานแต่ก็เป็นสัญญาณที่ชื่นใจเช่นกันว่าการท่องเที่ยว ภายในประเทศของเราก็ยังเข้มแข็งอยู่ และคนหลังจากถูกกักตัวอยู่บ้านเป็นเวลานานก็ ยังอยาก ได้ไปสัมผัสบรรยากาศแปลกใหม่บ้างนะครับหลังจากที่ต้องทน แล้วก็ปฏิบัติตามเชื่อฟังรัฐบาลนะครับ ทั้งที่เพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อประเทศของเรามา แต่สุดท้ายแล้วเขาเหล่านั้นครับก็โดนรัฐบาลหักหลัง กาดตกเสียเอง ไม่เพียงเท่านั้นครับต้องเห็นใจจริงครับ โดยเฉพาะระยองเนี่ยล่าสุดนะครับผมดูข่าว ที่ สมาชิกหลายท่านได้กล่าวไปคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องหายไปนะครับยังไม่เพียงเท่านั้นจังหวัดใกล้เคียงครับ พัทยาเองชลบุรีเองยอดจองโรงแรมก็ตกฮวบ ถามว่า นั้นท่านนายกขอโทษแล้ว ไหนล่ะครับ เงินชดเชยเขาเสียหายนะครับ มันไม่ใช่อยู่ดีแล้วเหมือนท่านประธานเหมือนคนทั่วไปประชาชนทั่วไปขับรถมาชนกันแล้วก็แบบเฮ้ยลงมาขอโทษไม่มีอะไรหายกันมันไม่ใช่ครับ มันก็ต้องมีการชดเชยเยียวยาไอ้รถเนี้ยมันจะซ่อมยังไง ใช่ไหมความผิดเขาไหมเขาก็มาทางเอก เขาก็ทำตามกฎมาทางเอกเอ้ยนายกอะไรอย่างเงี้ยมาโบกโบกไฟมั่วมีอะไรมาชน ก็ต้องรับผิดชอบกันไป ซึ่งยังไม่เห็น คนในพื้นที่ผมครับ ผมไปลงพื้นที่มาย่านถนนเจริญนครมีชาวบ้านเดินมาทักทาย ก็บอกว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเมื่อสองเมื่อสามสัปดาห์ก่อนก็บอกว่าโอ้โหแย่มากเพราะขายของอยู่ริมถนน Walking Street ที่พัทยา แล้วเขาโทรหาผมครับเมื่อวาน เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับว่าเอเนี่ยจะได้กลับไปขายแล้วก็หวังว่าจะได้รายได้เป็นกอบเป็นกำกลับมาแต่ก่อนเนี่ยเขาเคยบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาขายได้แบบบางทีห้าหมื่นก็มีนะครับแต่ช่วงโควิดเนี่ยเหลือวันละไม่ถึงพัน ผมก็ยินดีอย่างยิ่งชื่นใจครับผมก็อยากมา เป็นตัวแทนว่าเนี่ย ผมไม่กล้าโทรหา ประชาชนคนนั้นเลยครับพี่คนนั้นเลย เพราะผมรู้ว่าแกคงเศร้ามากๆครับที่ ต้องเจอกับการบริหารงานอันห่วยแตกของ รัฐบาลชุดนี้ ที่เลือกปฏิบัติแต่อภิสิทธิชนบางราย จนทำให้เขาไม่สามารถกลับไปขายของที่ชลบุรีได้อีกแล้ว ข้อเสนอแนะของผมนะครับก็มีง่ายๆสบายๆครับ คือสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่ามาตรการใดที่รัฐออกมาเพื่อจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนนั้น ถ้าประชาชนนั้นได้รับความเสียหายเนี่ย เราก็ประชาชนเหล่านั้นก็ควรจะได้รับการชดเชยอย่างสมเหตุสมผลตาม ส่วน นะครับ ในกรณีเห็นชัดเจนเลยครับว่าเป็นการบริหารงานที่ผิดพลาดไม่ใช่การขอความร่วมมือใดๆผลทางตรงทางอ้อม ไม่ต้องใช้อะไรวิจัยก็สัมผัสได้ครับถ้านายกลงไปพื้นที่เมื่อวาน ก็น่าจะสัมผัสได้ ไม่ต้องให้ใครมาบอกก็ยินดีมากๆนะครับที่ท่านลงพื้นที่แล้วไม่ค่อยเมคหรือคัดสรร แต่ข้าราชการหรือประชาชนที่เป็นหางเสียงของท่านมาเพื่ออวยท่าน หรือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าท่านเคยลงที่ระยองไปแล้วแล้วก็คือประชาชนคนเดิมนี่แหละที่เคยรักท่านแต่ตอนนี้เขาไม่ได้รักท่านอีกแล้ว นายกครับ ผมว่าฝากท่านประธานไปถึงท่านนายกนะครับว่า ท่านนายกครับอย่าถามคนอื่นเลยครับว่า เขามาจากไหน แต่ผมฝากให้ประธานไปบอกท่านนายกนะครับว่าท่านนั่นแหละมาทางไหนอ่ะท่านกลับไปทางนั้นเลย นะครับอย่าเป็น แต่โทษคนอื่นโทษนู่นโทษนี่นะครับเดี๋ยววันหนึ่งจะเป็นนักโทษเสียเองนะครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ